อำเภอบอกว่าท่านเมตตาบอกว่าคนมีบุญเนี่ยไปไหนเนี่ย เทวดาฟ้าดินเขารับรู้เนี่ยฝนจะตกอ่ะเพราะคนมีบุญมานี่พระครูภาวนาจริยคุณและพระครูโชติพัฒนากรเจ้าคณะอำเภอเมือง นะท่านเคยบอกผมไปว่าเนี่ยรู้ไหมคนมีบุญไปไหนเนี่ยฝนจะตก คนรวยไปไหนฝนจะตก ไม่ทราบว่าคณะผู้ใจบุญของผมมาเนี่ย มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย จังหวัดอะไรครับ มาด้วยกันหรือเปล่าครับ มาด้วยกันหรือเปล่าครับคุณยายครับ มาจากแปดริ้ว โอ้ยนี่ครูบาอาจารย์บอกถ้าคนมีบุญมาฝนจะตก ฝนจะตกแล้วเนี่ยโอ้โห เนี่ยหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบางโปรงแล้วเจ้าอาวาสวัดหัวสวนพูดตรงกันเลย คนมีบุญมา เจ้าคณะอำเภอบางคล้าก็คือพระครูภาวนาจริยคุณนะครับที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับนี่บรรยากาศนะข้างนอกนะครับตั้งเขามาแล้วครับ น่าจะตก ฝนจะตก เพราะว่ามีผู้ใจบุญมาครับคนมีบุญมาผู้มีบุญญาธิการมา อันนี้จริงๆนะครับวันก่อนผมไปงานไปเจอพระครูโชติพัฒนากรเจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าวาดวัดบางปรงธรรมโชติการามท่านก็บอกว่าชาลี รู้ไหม งานไหนถ้าจัดงานแล้วฝนตกงานนั้นนะเขาเรียกว่างานของมหาเศรษฐี เทวดารับรู้รับทราบฝนตก วัดบางปงเขาจัดงานที่ไรก็ฝนตกทุกทีเลย <laughs> คนรวยเยอะที่วัดหัวสวนเนี่ยวันเนี้ย พระครูภาวนาจริยคุณเมื่อคืนท่านก็แสดงพระธรรมเทศนาในงานพ่อสุนทรสุวรรณมาแล้ว ก็บอกว่าเนี่ย ทำบุญสะสมบุญไว้รักษาศีลจะได้ไม่ลำบาก แค่รักษาศีลห้าก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ถ้ารักษา อยากกลับไปเกิดเป็นเทวดาก็ให้มีฮิริโอตปะ ศีลห้าบวกฮิริโอตปะได้เกิดเป็นเทวดา นะแต่ถ้าอยากจะ ถึงขั้นพรหม ก็ต้องปฏิบัติธรรม วิปัสสนา เป็นระยะอาจจะไม่ได้จริงจังเหมือนกับองค์พระพุทธเจ้า อันนั้นคืออันนี้แค่สมถะภาวนาแต่ถ้าภาวนาแบบจริงจังนะฮะจะได้นิพพาน อันนี้เป็นต้น นี้ก็ขอต้อนรับ คุณยายคุณพี่ป้าน้าอาคุณยายจากในเมืองฉะเชิงเทราทุกท่านด้วยความเคารพ จากนี้นะครับเมื่อไหว้พระหลวงพ่อโสธร เสร็จแล้วก็ ปิดทองเติมน้ำมันตะเกียงใส่พระประจำวันเกิดเสร็จเข้าไปในภายในนะครับผม ภายในนี้จะมีหลวงพ่อโสธร 99 นิ้วทรงเครื่องเงิน เครื่องเงินแท้ๆจากสุโขทัยประดับด้วยอัญมณีเป็นองค์แรกและองค์เดียวของโลกก็คือหลวงพ่อโสธรทรงเครื่อง การทรงเครื่องก็เหมือนพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตก็คือพระพุทธรูปหรือองค์พระพุทธเจ้านั่นเองท่านก็ได้ มีนิมิตนะครับ เป็นทรงเครื่องจักรพรรดิ แต่พระแก้วมรกตเนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงได้มีการจะทำบุญใหญ่ก็คือได้สร้าง เอานำทองคำนะครับ มาสร้างเป็นชุดทรงเครื่องฤดูร้อนฤดูฝนและฤดูหนาว นี่โอ้โห คนมีบุญมาที่วัดบาง วัดหัวสวนก็เลยฝนตกนะ ฝนตกเขาเรียกคนมีบุญมาครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอ้าวพูดถึงทรงเครื่องต่ออีกนิดนึง ทรงเครื่องหลวงพ่อโสธร 99 นิ้วหมายความว่า นะหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองแปดริ้วพระครูภาวนาท่านจริยคุณนะเจ้าคณะอำเภอบางคล้าเจ้าวาดวัดหัวสวนท่านก็มีนิมิตตัง ว่า อยากจะถวายเป็นพุทธบูชาก็เลยสั่งเครื่องเงินมาเพื่อที่จะตอบแทนพระคุณท่านที่ช่วยลูกหลานชาวแปดริ้วมาถึง200 กว่าปีจากการที่หลวงพ่อได้เสด็จลอยน้ำมา และมาขึ้นที่วัดเสาธงพรหรือวัดโสธร นะครับ อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อพระครูภาวนาก็เลยได้สร้างเครื่องเงินเนี่ยวันนี้ฝนฟ้าก็เป็นใจเทวดารับรู้เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จขึ้นไปชั้น 5ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุก็คืออัฐิของพระพุทธเจ้า นะจะบอกว่าเป็นอัฐิอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าสมัยพุทธองค์นั้นพระพุทธเจ้าทรงประทานเส้นเกศา สมัยนั้นนะฮะการบวชเนี่ยไม่ได้อาจจะไม่ได้ปลงผมทั้งหมดนะจะเป็นลักษณะของบวชที่บวชแบบ อยู่ในป่าแล้วไม่ได้ปลงผมอาจจะ ละเว้นตอนนั้นยังไม่มีบทบัญญัติก็เสือมีเส้นผมที่ถวายให้ลูกศิษย์ไป8เส้น อัญญาโกณฑัญญะโมคคลาสารีบุตรนะก็ได้เส้นผมไป8เส้น ก็เลยมีพระพุทธรูปปางเสยพระเกศา จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องราวพุทธประวัติมีเยอะมากเลยต้องศึกษา นะก็เลยเป็นที่มาของ ขึ้นไปชั้น 5 ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 4 แล้วไปเดิน1ชั้น ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ฝนไม่ตกเพราะว่าขึ้นบันไดอยู่ในอาคาร ข้างบนก็จะเปิดแอร์ไว้แล้วต้อนรับทุกท่านนะครับขึ้นลิฟต์ไป แล้วขากลับมาซื้อมะม่วงครับมาอุดหนุนมะม่วงสร้างมหาเจดีย์สแตนเลส นะมะม่วงโล4 โลร้อยก็มีโลละ10 บาทก็มี กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าไอ้กล้วยไข่กล้วยหอมหวีละ20 บาทเอาไปกินแบ่งไปกินไม่ครับไม่ได้คิดถึงกำไรรายได้ก็มาสร้างมหาเจดีย์สแตนเลสครับขอบคุณครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ